ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย สถานีบริการน้ำมันปตท บริษัท ที พี ไอ โพลีนจำกัดมหาชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัด บริษัทเจริญเดคคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ บริษัทฟาติมาบรอดแคสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด
สวัสดีครับคุณผู้ชม
อ๋ออย่าง
ขอต้อนรับสู่รายการบ้านแสนรักนะครับ เรื่องราวต่างๆ เรื่องของโรงแรมเรื่องของสถานที่ต่างๆ ที่สวยงาม แล้วก็สำหรับวันนี้เราก็มีแขกรับเชิญอยู่สองท่านนะฮะท่านแรกนั้นเนี่ยก็จะเป็นอาจารย์ไพศาลตั้งควณิชนะฮะท่านเป็น เอ็ม ดี จากบริษัทดีไซน์เคสจำกัด แล้วก็ยังเป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่มหาวิทยาลัยศรีปทุมนี่เองแหละครับนะส่วนท่านที่สองนั้นเนี่ยท่านเป็นบรมครูของผมและของอาจารย์ไพศาลด้วยนะครับนะฮะวันนี้ท่านก็ให้เกียรติกับรายการบ้านแสนรักของเรานะฮะอาจารย์นิรันดร์ไกรฤกษ์แล้วปัจจุบันท่านได้เป็นดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ด้วยนะครับนะฮะผมขออนุญาตคุณผู้ชมไปสวัสดีกับแขกรับเชิญเราก่อนนะครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์วันนี้เนี่ยผมมีหัวข้อที่จะเอาไว้สนทนากันนะฮะ
ครับ
ผมตั้งไว้ง่ายๆ Contemporary นะเป็นงานออกแบบที่เป็นร่วมสมัยนะครับวิทยาที่เราจะนำเสนอคุณผู้ชมในวันนี้นั้นเนี่ยจะเป็นล็อบบี้ในช่วงทอล์กนะฮะของโรงแรมเบอร์เคลลี่นะฮะโฮเทลที่ประตูน้ำนี่เองเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับเชิญเลยครับ คุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่ช่วงของทอล์กนะฮะของรายการบ้านแสนรักเรา แล้วก็แน่นอนครับคุณผู้ชมได้ชม VTR นะฮะโรงแรมเบอร์เคอรี่ของที่ประตูน้ำมาแล้วนะฮะเป็นห้องล็อบบี้ สวยงามอย่างไรนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาฟังข้อคิดเห็นจาก อาจารย์ท่านแรกก่อนดีไหมฮะ ผมขอไปที่อาจารย์นิรันดร์ก่อนแล้วกันนะฮะอาจารย์นะเชิญเลยครับ
ครับก็เท่าเท่าที่เห็นนะฮะ คือ ลวดลายเนี่ยที่ใช้ก็ดูหรูหราอลังการ
ใช่ครับ
แต่ว่าบางทีเนี่ย เอ่อถ้าไปดูภาพรวมแล้วมันอาจจะมากไปสักนิดนึง
ครับครับครับ
นะฮะ อย่างเข้ายุคสมัยของที่ของศิลปะเขาเรียกว่าสมัยบาโรก
ใช่ครับใช่ครับฮะฮะ
นะ คือมันบางทีมันงามแล้วเกินไปนิดนึง
อืม
ถึงเราก็ยอมรับได้อ่า
ฮะฮะฮะ
อาจจะอาจจะความต้องการของตัว owner อาจจะต้องการความหรูหราซึ่งทำให้แตกต่างโรงแรมอื่นซึ่งเรียบง่าย
ครับ ฮะ อ๋อใช่ใช่ใช่
ก็อาจจะได้ แขกมามากขึ้นกว่าเก่าหรือยกระดับโรงแรมมันสูงขึ้น
อ๋อใช่ ใช่ใช่ใช่จริงๆแล้วเนี่ยในในช่วงเอ่อ period ของบาโรกเมื่อสมัยก่อนเนี่ยคือมันมาจากคลาสสิกแล้วมาเป็นบาโรก
อ่า
ถูกต้องไหมครับ
ครับผม
อ่าฮะคือหมายถึงว่ามันเกินจากตัวคลาสสิกซึ่งมันพอดีมันอยู่แล้วก็เลยกลายเป็นเป็นบาโรกเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยที่ ทำดีไซน์อยู่ตอนนี้มันอย่างที่อาจารย์พูดอะคล้ายๆว่าบางทีมันมันอาจจะเกินไปนิดนึงแต่ก็ยังอยู่ได้นะฮะ
อืม
ทีนี้ไปที่อาจารย์ไพศาล
คือ ก็มีบางท่านนะฮะก็บอกว่างาน contem เนี่ย
ครับ
ก็บอกว่าวิธีการคิดของรุ่นผมเนี่ย
ครับ
หรือรุ่นท่านอาจารย์เนี่ย
ครับ
อย่างเช่นว่าถ้าสมมุติว่าจะเปิดร้านส้มเอาผลส้มมาทั้งผลไม่ได้อะไรเงี้ย
ครับ
มันเชยแล้วอะไรเงี้ยมาโบรให้ใหญ่แค่นั้นอะไร
ฮะฮะ ครับ
ผมคิดว่างานร่วมสมัยเนี่ยในเมืองนอกเขาก็อาจจะมีพัฒนาการจาก
ครับ
modern มา postmodern อะไรก็แล้วแต่
ครับ
ทีนี้ในของบ้านเราเมืองไทยเนี่ยทางทางจิตรกรรมหรือทางอะไรทางทาง
อืม ครับ
ทางที่เขาทำพวกงานศิลปินที่ทำพวกภาพเขียนอะไรพวกนี้
ครับ
เขาก็จะมีการกำหนดแนวทางของงานร่วมสมัยว่า
อืม
เขาจะประเมินกันทุกสิบปี
ครับ
ว่าสิบปีเนี่ยประเมินความเปลี่ยนแปลงมันทีหนึ่งว่ามันไปถึงไหนแล้ว
อืม
เพราะว่ามันไม่มีขอบเขตแล้วตอนนี้มันไปเรื่อยๆก็อย่างที่ท่านอาจารย์ว่ามันก็เป็นการเอ่อเอายุคสมัยเนี่ยมาต่อยอดกัน
ครับ ครับ
นะในส่วนที่ ทางทางรุ่นรุ่นเก่านะกับรุ่นใหม่เนี่ยก็อาจจะมีการปะทะกันบ้างอะไรในในเรื่องเชิงความคิดอะไรพวกนี้นะ
อืม อาใช่ๆใช่ๆ
คนรุ่นใหม่ก็คิดว่าของเก่าเนี่ยมันไม่ชอบเลยอะไรเขาก็กลายเป็น
อืม
anti-modern ไป
ครับ
นะในส่วนของเราเนี่ยเราก็พยายามพัฒนาในในส่วนที่ยุคสมัยเราเป็นอยู่
ครับใช่ครับ
นะ ทีนี้มันก็ไม่มีอะไรผิดนะฮะก็ที่ผสมผสานมีแต่ว่าที่ก่อนเข้ารายการเราก็นั่งคุยกัน
ครับ ครับ
ท่านอาจารย์นิรันดร์ก็บอกว่าจริงๆมันเป็นเรื่องของปัจเจกก็ได้
ครับ
นะฮะการออกแบบเนี่ยเป็นเรื่องของส่วนตัวก็ได้มันไม่ใช่ว่าเป็นคนรุ่นนี้ก็ได้นะฮะเพราะฉะนั้น่
ครับ ใช
สไตล์ที่เขาทำออกมาดีหรือไม่ดีอาจจะขึ้นอยู่กับดีไซเนอร์หรือเงื่อนไขประกอบของเจ้าของที่ประกอบร่วมกันก็เป็นไปได้
อ้อใช่ๆ
นะครับมันอาจจะไม่องค์รวมทั้งหมดของ
ๆ ๆ อื
ของภาพรวมของดีไซเนอร์สังคมดีไซเนอร์
มๆๆ ใช่ๆ
ครับ
ๆ ๆ ครับ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งคุณผู้ชมฮะ แล้วช่วงหน้าเราไปพบกับช่วงของ เอ่อ วิสิต ก็จะพาคุณผู้ชมไปพบกับห้อง Luxury Corner Suite นะฮะ ของ Berkeley นะฮะ ที่ประตูน้ำเช่นเดียวกันแหละครับ เดี๋ยวจะเห็นว่าการออกแบบนั้นเนี่ยมีอะไรที่มันแตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวพักสักครู่แล้วก็ไปชม VTR ด้วยกัน เชิญครับ ครับคุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่รายการบ้านแสนรักนะฮะคุณผู้ชมได้ชม วี ที อาร์ ช่วงของวิสิตนะฮะซึ่งเป็นเอ่อ Luxury Corner Suite ของโรงแรมเบอร์เคลลี่นะฮะที่ประตูน้ำนี่เองนะฮะเดี๋ยวไปฟังข้อคิดเห็นของแขกรับเชิญเรานะฮะท่านอาจารย์นิรันดร์ฮะเชิญครับอาจารย์
ครับคือดูภาพรวมแล้วคงจะเป็นเหมือนสมัยใหม่
ใช่ครับโมเดิร์น
นะฮะ ห้อง Corner Suite เนี่ย
ครับ
น่าจะจะมีความ หรูหราขึ้นอีกนิดนึง
ฮ่าฮะฮะครับ
นะฮะโดยเฉพาะช่วงหัวเตียง
ครับผมครับฮะ
เพราะว่าเท่าที่ดู เอ่อทั้งผนังหัวเตียงก็เป็นเส้นตั้งหมด
ฮะใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ มันเหมือน มันเหมือน repeat เกินไป
ฮะฮะครับ
อ่าคือแบบว่าเป็นกลิ้งเลี่ยงแล้วก็มี มีลายสักอันหนึ่งติดก็โอเคมันก็ดู
อ่าครับครับครับ
ดูหรูหรา
ครับฮะฮะ
อืม
เดี๋ยวคุณผู้ชมฮะมาดูกันว่าในมุมมองของท่านอาจารย์นิรันดร์แล้วไปมุมมุมมองของอาจารย์ไพศาล
อืม
ท่านคิดอย่างไรนะเชิญเลยฮะอาจารย์
ผมผมก็มองว่าถ้าเป็นงาน contem เนี่ยผมมองว่าหลักการของคนในรุ่นนี้
ครับ
นะฮะรุ่นกลางๆอย่างผมแล้วก็รุ่นคนรุ่นใหม่เนี่ยอาจจะคิดที่ที่ไม่เหมือนกันมีความเข้าใจแตกต่างกัน
ครับ
นะฮะ ในงานของ modern คลาสสิกเองเนี่ยมันเป็นร่วมสมัย
ถูกต้องครับ
ที่ร่วมสมัยอยู่ที่ percentage ของการผสมผสาน
อ่าถูกต้อง
นะ modern มากหน่อยมันก็ค่อนไปทาง modern นะฮะ
ถูกต้องครับ
ถ้ามันคลาสสิกมากหน่อยมันก็ค่อนไปทางคลาสสิกแต่ว่า
อ่า
มันจะมี modern ผสมอยู่ในนั้นนะนะแต่เนื้อมันมากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเอง
อ่า ใช่แล้ว
เพราะว่าการลดรูปถ้าลดมากๆมันก็เป็น modern
ฮะฮะฮะ
นะก็ทอนมาจากคลาสสิกเนี่ย
ถูกต้องเลยครับ
นะฮะแต่ถ้าสมมุติว่าเราคงคลาสสิกไว้เยอะหน่อยนึง
ครับ
ก็ต้องไปทอนมันนิดนึงมันก็จะเป็นเป็นออกไปทางคลาสสิกเยอะขึ้นนิดนึงนะแต่สำหรับห้องนี้เนี่ยผมว่าโทนสีอะไรก็สวยงามดี
อืม อ่าใช่ใช่ ครับผม
นะหมายถึงว่าเฉดสีน้ำตาลที่เกิดขึ้นเนี่ยจากเนื้อไม้จากพรมอะไรนี่ก็เข้ากันดีมีน้ำหนักอ่อนแก่
ฮะ ครับ
นะดีไซเนอร์แก้ปัญหาด้วยการใช้ลายเนี่ยเสริมเข้าไปเพื่อเพิ่มน้ำหนักมัน
อ๋อใช่แล้ว
ในลายตรงลายตั้งอะไรพวกนี้นะฮะแต่เมื่อกี้คุยกันนอกรอบท่านอาจารย์นิรันดร์ก็ติว่า
อืมอืม
แหมเส้นตรงหัวเตียงมันมันตรงไปนิดนึงนะอะไรเงี้ย
เออตรงไปนิดหนึ่งอ่าอ่านั่นนั่น
แต่ผมคิดว่าจริงๆก็ก็ถูกฮะผมผมในความรู้สึกผมนะ
ฮะ
ผมว่าทุกวันนี้ผมดีไซน์ผมก็ยังรู้สึกว่าห้องนอนเนี่ยมันต้องเป็นเส้นอะไรที่มันสงบแล้วก็เรียบ ถ้ามันตื่นเต้นหวือหวาสีสันมากเนี่ยมันคงนอนลำบากเหมือนกัน
เออ อืมอืม ครับครับ
นะครับแต่ว่าโรงแรมเนี่ยผมว่ามันก็เป็นข้อแตกต่างมันเป็นเรื่องธุรกิจ
แต่ ใช่
เป็นการทำธุรกิจการขายก็
เออ
อนุโลมให้ได้บ้าง
อืมเดี๋ยวพักสักครู่แล้วไปพบกับช่วงคลินิกบ้านแสนรักครับ ครับคุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่รายการบ้านแสนรักนะฮะแล้วก็เป็นช่วงของคลินิก นะฮะคลินิกบ้านแสนรักนี่เองนะฮะเป็นการตอบคำถามคุณผู้ชมที่ให้เกียรติกับรายการบ้านแสนรักเราโทรศัพท์เข้ามาถามปัญหา ทุกคำถามมีคำตอบจากรายการบ้านแสนรักเรานะครับแล้วก็แน่นอนครับ โทรศัพท์เข้ามาตามหมายเลขอยู่ด้านล่างนี้แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาด้วยก็เป็นการดีนะครับเดี๋ยวนี้มีมือถือเนี่ยสามารถถ่ายได้อยู่แล้วนะครับคำถามแรกนั้นมาจากคุณนัทครับ คุณนัทเนี่ย ถามมาว่าการก่อผนังสองชั้น มีคราบความชื้นในบ้านจะออกเหลือง คือสีมันจะออกเหลืองอยู่นะฮะอยากทราบว่าเกิดจากสาเหตุอะไรและจะมีวิธีการแก้ไขได้อย่างไรอาจารย์ไพศาลฮะ
ถ้าเป็นผนังก่ออิฐฉาบปูนเนี่ยแล้วสองชั้นแล้วเนี่ยจริงๆ
ครับ ครับ
ปัญหาตัวนี้ไม่น่าเกิดนะฮะเพราะว่าต้องก่อสองชั้นแล้ว
ใช่ ฮะ
ถ้าจะเป็นการรั่วของน้ำฝนจากภายนอกเข้ามาเนี่ย
ครับ
มันก็ไม่น่าจะผ่านผนังสองชั้นได้ลองสำรวจดูว่า
ฮะ
มันมีหนึ่งจุดรั่วนะฮะจากฝนภายนอกนะฮะนั่นนี่หน้าฝนตรวจสอบง่าย
ครับ ครับ ครับ
อันที่สองเนี่ยคือดูว่ามันมีท่อประปาและอะไรอยู่บริเวณนั้นไหมหรือท่อน้ำทิ้ง
อ่างานระบบ ถูกต้อง
ครับมันซ่อนอยู่ในผนังหรือเปล่ามันอาจจะมีแตกมีรั่วเพราะว่าบางทีช่างใส่กาวระหว่างท่อเนี่ยใส่ไม่ดี
ฮะ ฮะ ถูกต้อง
ปีสองปีก็เป็นเรื่องละมันหลวมนิดนึงมันก็นั่นละนะฮะเกิด
อ่าใช่ครับ ใช่ครับ
ตัวบ้านมีการเคลื่อนตัวนิดๆหน่อยๆท่อมันก็จะมีปัญหาขึ้นมาตรงรอยต่อพวกนี้
อ่า ใช่แล้วใช่แล้ว
ถ้าสำรวจได้แล้วเนี่ยก็จัดการแก้ปัญหาที่ท่อก่อน
ครับ
นะครับแล้วค่อยมาจัดการแก้ปัญหาเรื่องการฉาบ
อืม
แล้วก็การทาสีใหม่เข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับเพราะไม่งั้นทาสีเข้าไปเดี๋ยวก็บวมอีกครับ
ครับฮะ ใช่แล้วต่อไปเป็นคำถามจากคุณตุ้ยนะฮะคุณตุ้ยถามมาว่าบ้านเป็นครึ่งตึกครึ่งไม้ได้ทำการทาสีใหม่ทั้งหลังเลย ทามาได้ประมาณสัก สองสาม อาทิตย์แล้ว ยังมีกลิ่นเหม็นของสีอยู่เหมือนเดิม อยากทราบว่าจะมีวิธีการทำให้กลิ่นของสีหายไปหรือบรรเทาลงได้หรือเปล่า อาจารย์ท่านอาจารย์นิรันดร์ฮะ
โดยทั่วไปเนี่ย ถ้าเผื่อบ้านยังไม่ได้อยู่นะเขาแนะนำให้แง้มกระจก
ครับ ครับ
ให้มีการถ่ายเทอากาศ
ถูกต้องเลยครับท่านครับ ครับ
ถ้าเผื่อบ้านอยู่แล้วเนี่ยเขาก็มีไอ้ สิ่งที่จะช่วยได้ก็คือพวกที่เป็นก้อนถ่าน
ฮะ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 
นะที่ใช้ดูดดูดกลิ่นนะ
ดูดกลิ่นใช่ครับ
ถ้าเผื่อกลิ่นมากหน่อยก็จะใช้จำนวนมากหน่อย
ฮะใช่ครับ
ก็จะช่วยได้
ครับ
อันนี้เคยเห็นชัดว่าตอนลูกชายผมไปซื้อรถมาใหม่เนี่ยมันมีกลิ่นบุหรี่เยอะ
ครับ โอ้ฮะฮะ
ลูกชายผมก็ซื้อไอ้ที่ดูดกลิ่นมาเยอะ
ครับ
สองเดือนนี้ไม่มีเลย
โอ้ใช่โอเคฮะ ต่อไปเป็นคำถามจากคุณบุญชัยนะ คุณบุญชัยถามมาว่า ซื้อบ้านจัดสรรเอาไว้เนี่ยเป็นพื้น นะไม้ลามิเนต คือพูดง่ายพื้นเนี่ยเป็นไม้ลามิเนตนะฮะ ปูด้วยไม้ลามิเนต ตอนนี้เกิดการพองตัวขึ้นมา อยากทราบว่าจะมีวิธีการแก้ไขได้อย่างไรอาจารย์ไพศาลครับ
อืม
ช่วยหน่อย
คือสาเหตุมีอันเดียวมันโดนความชื้นหรือโดนน้ำที่มันเกิน limit มัน
อ่าใช่ใช่ใช่
นะ อาจจะมีน้ำที่ขังซึมอยู่ภายใต้พื้นเนี่ยนานจนกระทั่งไม้มันบวมขึ้นมามันก็ฟ้องอาการขึ้นมา
อ่า ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นไปหาสาเหตุก่อน
อืม
นะฮะว่ามันมีน้ำซึมเข้ามาได้อย่างไรนะและแก้ไขปัญหาตรงนั้นคืออาจจะรื้อพื้นบริเวณนั้นสักหนึ่งตารางเมตรขึ้นมาดูปัญหามัน
อือฮึ ครับ
นะหรืออาจจะต้องรื้อเป็นบริเวณกว้างกว่านั้นเพื่อดูแนวทางที่น้ำไหลเข้ามาแต่ผมคิดว่าน่าจะมีความชื้นเช่นน้ำจำนวนมากเนี่ยไหลเข้ามาอยู่ใต้พื้น
อืม
นะ
อ๋อ
ถึงแม้ปกติปัจจุบันนี้พื้นลามิเนตจะมีการซีลข้างใต้ด้วยพลาสติกแล้วก็ตามแต่ว่าถ้ามันบวมขนาดนี้แปลว่ามันต้องมีการความชื้นเนี่ยมหาศาล
ใช่ อืม
นะผมว่าต้องมีปัญหาเรื่องน้ำที่รั่วซึมอยู่ข้างใต้นั้นแน่นอนครับ
อืม ฮะฮะแต่บางทีเนี่ยเกิดน้ำมันไปหก
ครับ
อยู่บนข้างบน
ครับ
แล้วมันค่อยๆซึมเข้าไป
ครับ
เพราะไม่ได้มีการเช็ดออก เป็นไปได้ป่ะอาจารย์
เอ่อเป็นไปได้แต่ต้องดูรุ่นไม้ด้วยเพราะรุ่น
อืมอืมอืม
บางรุ่นเนี่ยถ้าเป็นรุ่นก่อนๆหน้านี้เขาจะไม่มีการ
ครับ
protect ตัวจอยมัน
ถูกต้อง
แต่ปัจจุบันเนี้ยเขาซีลหมดทุกรอบด้านเลยเพราะฉะนั้น
อ่าป้องกันทุกอย่าง
ใช่ครับน้ำก็จะไม่ซึมเข้าไปแล้วคุณภาพจะดีขึ้น
ใช่ใช่ใช่ครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
เดี๋ยวมาที่คำถามของคุณธนนท์นะครับ เอ่อ คุณธนนท์ถามมาว่าพื้นปาเก้บางส่วนนี่มันผุ เพราะถูกน้ำมากๆ จะซ่อมแซมใหม่ อยากทราบว่าจะต้องรื้อพื้นออก ทั้งหมดหรือเปล่า โอ้เรื่องใหญ่เลยอาจารย์ท่านอาจารย์นิรันดร์นะช่วยหน่อยฮะ ครับ
ครับเรื่องพื้นผุเป็นจุดนะฮะ
ครับ
ยังไงเราก็ต้องรื้อ
ครับ
ก็ต้องหาสาเหตุที่แท้จริงของ ของปัญหานี้ว่ามันมีเกิดมีน้ำรั่วซึมพื้นแตกแล้วก็มีน้ำข้างใต้ดินดันขึ้นมาหรือเปล่า
อ๋อ อ๋อใช่ใช่ใช่
ต้องรื้อแน่นอนแต่ต้องอาจจะรื้อเป็นบริเวณ ขอบเขตพอสมควร
ครับ
ที่เกิดปัญหา
ฮ่าฮ่า
แต่ก็ต้องยากหน่อยเพราะว่าตอนที่จะหาไม้ ลายเดียวกัน
ครับ
ไซส์เดียวกันเนี่ย
อืมอืม
อาจจะลำบากหน่อย
ครับครับ
แต่เท่าที่ เท่าที่เคยประสบมาเนี่ย
ครับ
คงจะเป็นเพราะว่ามีน้ำจากข้างล่างนี่
อ่าใช่ใช่
ดันขึ้นมาจะพื้นแตกหรือพื้นทรุดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ถูกต้องถูกต้องเลยถูกต้องครับ วันนี้รายการบ้านแสนรัก ก็คงจะต้องขอขอบพระคุณ วิทยากรทั้งสองท่านแหละครับ ทั้งท่านอาจารย์นิรันดร์ไกรฤกษ์แล้วก็ท่านอาจารย์ไพศาลตั้งคำวณิชครับ ขอบคุณมากครับท่านอาจารย์ครับ แล้วก็แน่นอนนะฮะสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรายการบ้านแสนรักดังนี้ครับ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย สถานีบริการน้ำมันปตท บริษัท ที พี ไอ โพลีนจำกัดมหาชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัด บริษัทเจริญเดคคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ บริษัทฟาติมาบอร์ดแคสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด
ครับคุณผู้ชมครับก่อนจากกันวันนี้คุณผู้ชมอย่าลืมนะครับเรามีภาระร่วมกันสร้างสังคมแสนรักเพื่อบ้านแสนรักเราแล้วก็แน่นอนครับผู้ชมมีนัดพบกับรายการบ้านแสนรัก เป็นประจำทุกสัปดาห์ที่นี่เวลาเดียวกันนี้แหละครับทุกเรื่องราวของการตกแต่งก่อสร้างซุดร้าวรั่วซึมนะครับแล้วก็ทุกสาระความรู้สำหรับคนรักบ้านนะครับสำหรับวันนี้รายการบ้านแสนรักผมพร้อมกับอาจารย์ทั้งสองท่านนะฮะคงต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วครับพบกันใหม่ครับสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ